สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่านะคะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมายำพี่น้องคะ ยำไข่ลูกเวียดนามจ้ะโอ้ยไข่งามๆเลยค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งจ้ะเครื่องของเล็กมื้อนี้เล็กสิพายำแบบสูตรง่ายๆมีหยังหลายค่ะพี่น้องคะสิมีแต่หอมแดงเนาะจ้ะ พริก ป่น แล้วก็ ไอ้ผักชีเลื่อยเนาะจ้ะ มะนาวจ้ะพี่น้องแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยจ้ะพี่น้องคะพี่น้องยำน้ำปลาแดกเฮาก็ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะค่ะปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะตามั่งมี แซ่บแท้แซ่บว่าค่ะพี่น้องอันดับแรกมาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเล็กพาเฮ็ดแบบง่ายๆ พี่น้องคะกินปลาร้าเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยหอม3บ้าน8บ้านเลยค่ะพี่น้องคะ เล็กสิใส่แต่ปลาร้าค่ะพี่น้องสูตรปลาร้าเนาะค่ะโอ้ย แซ่บคักค่ะ แล้วก็ น้ำกระเทียมดองนำจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเล็กขอแกะแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ ขวดเก่ามันหมดพี่น้อง น้ำกระเทียมดอง เล็กสิใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนำจ้ะ จ้า เป็นตาแซ่บเลยค่ะปลาแดกเพิ่นก็หอมคักหอมแน่ค่ะพี่น้อง ขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมดองนำจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ช้อนมันใหญ่ ใหญ่กว่ากระปุกเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่กระเทียมดองไปพร้อมจ้ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่จ้ะ พริกค่ะพริกผง สูตรนี้เล็กสิใส่แต่พริกผงเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เล็กสิใส่แต่พริกผง หอม หอมแรงจ้ะพี่น้อง พริกผง เล็กย้านมันบ่เผ็ดพี่น้องใส่หมดโลดเนาะค่ะ พี่น้องทางนอกก็ฝนตกอยู่ค่ะ ฝนตกยวดยวดอยู่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ผงนัว อัน บีบมะนาวค่ะบัดนี้ มีดก็ใหญ่แท้มื้อนี้ มะนาวจ้ะพี่น้องจ๋า ชอบมักเปรี้ยวก็ใส่บีบไปเลยจ้ะพี่น้องเป็นลูกเลยจ้ะ เนี่ย สูตรปลาร้าเล็กบ่มีหยังยากค่ะพี่น้อง ซิมจ้ะบัดนี้ แซ่บพี่น้อง ทีนี้เราก็สิมาใส่หอมแดงเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีจ้ะพี่น้องจ้า แล้วละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กกะสิเอาไปราดใส่ไข่เลยเนาะค่ะ จ้า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปกินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้มาพบกับเล็กซ่า สิพาพี่พาน้องมากินยำไข่ลูกเป็ดเวียดนาม ใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง ยำแบบเล็กใส่น้ำปลาแดกเลยเด้อค่ะ เล็กบ่ได้ใส่อันอื่น เล็กใส่น้ำปลาแดกกับน้ำกระเทียมดองค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินกับเล็กค่ะบัดนี้ มาจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำลายแตกค่ะ เฮ็ดไปนำแซ่บไปนำค่ะ ปลาแดกเพิ่นก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ผักแพวค่ะ เป็นอีกอย่างที่แซ่บแฮงค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยำนะจ๊ะพี่น้อง น้ำยำปลาร้าปลาแดกเฮาค่ะ ไข่แบบมันแฮงจ้ะพี่น้องจ้า ตัดกับผักแพวค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ กับเล็กค่ะ ยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ ฝนหาละเซาตกจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตกแฮงแฮงหว่างค่ำนี่ เล็กว่าเล็กสิบ่ได้ถ่ายละจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นฟ้าหลังฝนเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ฟ้าหลังฝนโดยแท้ค่ะพี่น้องค่ะ ซดน้ำยำค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ ใส่กระเทียมนำค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ด้านกรุบๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บหลายจ้ะ ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนมาเบิดมื้อ ฮ้อนอ้าวเบิดมื้อค่ะ สุดท้ายช่วงแลงเนาะค่ะ ฝนตกหลังแลงค่ะพี่น้องค่ะ ตกแบบแฮงค่ะพี่น้อง ลมแฮงพร้อม ลมแฮงแฮง น้ำกะฟองค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแดกเพิ่นเข้มข้นคักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ หอมนัวค่ะ ปลาแดกตรามั่งมีจ้ะพี่น้องจ้า อยากกินไข่ขาวมันค่ะพี่น้อง แข้วบ่ดีแต่ว่าอยากค่ะ ก็บ่ได้แข็งนะคะพี่น้องค่ะ เป็นแบบกรึบๆ กรึบๆ นะคะ ตัดกับผักแพวจ้ะพี่น้อง ไข่ลูกกำลังงามค่ะพี่น้อง กำลังพอดีกินเนาะค่ะ ระยะที่ 2 ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือระยะที่ 2 เด้อจ้ะพี่น้องจ้า โตมันเล็กก็ออกนะคะ ผู้ใดบ่มักกินโตมันก็สิเอาออกคือเล็กก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กเตรียมของไว้เนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิบ่ได้ถ่ายคักๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งลมทั้งฝนค่ะพี่น้อง หยุดให้เล็กจบเจือเนาะค่ะ ฝนค่ะเด้ พี่น้องพากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะเนาะ ถ้ายังบ่ทันได้กินข้าวแลงก็มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ กับเล็กค่ะพี่น้องค่ะ ยำไข่ลูกเป็ดเวียดนาม ใส่น้ำปลาร้าปลาแดกเฮานี่แหละค่ะ สูตรง่ายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ เดี๋ยวเล็กสิถิ่มลิงก์การสั่งซื้อปลาแดกตรามั่งมีไว้ให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ผักแพวจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ เล็กต้มไข่มาอยู่ 15 ฟองค่ะพี่น้องคะ เอามายำเนาะค่ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้า ไข่แบบมัน มันแฮงจ้ะพี่น้อง ระยะนี้พอดีกินเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ระยะที่สอง โตบ่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนบ่มักโตใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า คือเล็กค่ะ พี่น้องคะ 15 ฟองค่ะ เกลี้ยงจานจ้ะพี่น้อง น้ำยำแบบเข้มข้นแฮงค่ะ ปลาร้าก็แซ่บค่ะพี่น้อง น้องคะ เดี๋ยวเล็กสิถิ่มไอ้ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อยู่ใต้เม้นต์เด้อจ้ะพี่น้องจ้า จ้า ผู้ใดมักคลิปนี้เล็กก็ฝากให้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะ ช่องน้อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้า แนวใดก็อย่าถิ่มอย่าปะเล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จ้า มื้อนี้เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อนี้สวัสดีจ้า